มาจากเกมเสิร์ฟของสีเขียว
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยบอดมากล่าสุดครับผมโอ้ยช่วยด้วย
ฟุกฟุก ฟุกก็คือหลัก
ขอฟุกสักสามสิบแต้ม
กองเชียร์สีเขียวและสีแดงนะครับ
มาเกมแต้มมาลูกนี้ขอให้
นกเกี้ยวโยนเปียกกดเตะไปพี่ตายมงไม่มงเตะอัดพัดลม
<laughs> พักกระเสือพักกระ
อ่าเปลี่ยน
พัดลมเพิ่งซื้อ
เสือมา
ทรง
ใหม่นะครับพัดลมเพิ่งซื้อใหม่อย่าเพิ่งห้าง
เออ <laughs>
เปลี่ยนทรงครับสีแดงเป็นฝ่ายทรงโดยสุวนันท์
พี่ตายเปลี่ยนพี่ตายมาเสิร์ฟ
สร้อยเปาะ
นางเอกดำคนโยน
จากอนุบาลแก้งคอน
โยนไปบ่ได้เอาไหมคุณว่า
ไว้บ่ให้เกินสองเทียเด้อบ่ให้เอาไม่หลายเทียเลยเด้อ
นี่ เห็นใจกันได้ไหมเนาะ
อ่า อัน
เอ้ยเรียกกระมงกลับหลัง
เออเอออันกองเชียร์ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่เอาไม่เอาไม่
สภากองเชียร์ยุ่มกันเองมัน
สีแดงว่าขอย้ายนิดได้ไหม
คนละสีไหมเนี่ย
คนละสีแต่ว่าจังน้อยยุ่มกันมาเลยใช่ไหม
สีแดงว่าขอย้ายนิดไปข้างหลังได้ไหม
มา
โอ้โห
เพราะว่าหมกกับหลังนะครับ
โอ้
สีแดงส่งต่อครับ
โอ้ยนางเอกนกเงาหงอยมากครับอยากหนุ่มมากเลยนางเอกนก
เออ เออ
ไป
เอ้ยป๊อปปี้เตะโอ้โหสวยโอ้โหได้เฉยพี่ตายมง นกจิ๋วเตะไม่ข้ามครับผม
ตั้ง
โอ้โห
ตั้งแต่เตะมาสองเสียหัวก็เห็นนกจิ๋วเตะขามลูกแรก
บอดบอดก่อนช่วยด้วย เออ
ส่งเป็นลูกสุดท้ายนะครับ
เอ้ยหยอดหยอดบอกแล้วกินหยอดครับสีแดงกินหยอด
พอเป็นยังมากมาเนี่ยเปลี่ยนทรงเข้าทรงมาเนี่ย
<laughs>
มา
บ่แมน
สามแต้มนะครับ
อัลบั้มหมาคาบเกือบไหม
ลูกนี้เสิร์ฟนี่ขอสามแต้ม
<laughs>
มองไป
ว้า อะไรแล้ว เจ็ดต่อเก้าสีเขียวส่งต่อนะครับ ไป
ไปพี่แต่ว่าจะมองไม่มองแย่งกันเอง
เออ
สีแดงกรุณาบอกกันด้วยนะครับว่าเน็ตอยู่ทางนี้นะครับเน็ตอยู่ทางนี้
เออ
มา ลูกนี้ขอสกอร์เดอร์
เดี๋ยวก็
เออ
ไป สวยงามครับสวยงามไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนทรงครับสีแดงเป็นฝ่ายทรงสกอร์ตอนนี้เก้าเท่า
โอ้ย
ภาคผู้ภาคดิเนาะ
นะครับ แม่นปะ เก้าเท่านะครับ
สีแดงบอกว่าไม่อยากมงอะไรย่านหัวแดง
เออ
เบรกเอาลูกนึงเขาเบรกเอาลูกนึง
หาไปได้แล้วได้แล้วได้ได้เสย
เออ ออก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 
ไม่เป็นไรเราอยากให้
ออก
นี่ นะครับสีเขียวเบรกเกมเสิร์ฟของสีแดงได้หนึ่ง
ไม่ใส่หรอ
ไม่ใช่ล่ะ
ลูกนะครับตอนนี้ลูกตะกร้อตกเป็นตรงนั้นแล้ว
แป้งแป้ง
พ่อไปโดนเลย
ลูกตะกร้อตกไปอ้าวพี่เจนเตรียมพร้อมแล้วนะพี่เจนว่า
นะครับมา
เออ
รอรออยู่ข้างสนามพี่เจนว่า
รอรับ รอรับเลย
มาเบรกอีกลูกหนึ่งเขาเบรกอีกลูกหนึ่งตอนนี้เขานำแล้วสกอร์สิบต่อเก้านะครับ
โอ้ยลูกเดียวครับลูกเดียว พี่ตายว่าเห็นหลุมแล้ว นี่หลุมหลุมมาดิหลุมอีดีเออ
คำคำคำ
เออ
ป้ามามันก็มูเถอะเนาะ
จงกระติกน้ำไว้เดี๋ยวเรื่องของพวกมีน้ำกินแน่
วันก็มูเป็นบอดมากพี่น้องครับ
มาเกมเสิร์ฟ
ไม่เตะ ไม่เตะตะกร้อจะเตะกระติกน้ำแล้วครับฝั่งสีเขียว
เสิร์ฟอีกหนึ่งลูกนะครับ แต้มตอนนี้ สิบเท่า เอ็ดเสียแล้วเลี้ยวเบิ้งหน้าหัวหน้าทีมพร้อมยันหัวหน้าทีมให้เปลี่ยนทรงครับสีเขียวเป็นฝ่ายทรง
ยกไม่ถึง
อ่าสิบเอ็ดเท่าใช่ไหมเอานะครับสีเขียวส่งต่ออีกสองอีกขออีกสองแต้มได้ในเกมเสือเมา
เซตเมื่อกี้วอร์มเซตนี้สูสีมากครับเซตนี้เซตเมื่อกี้วอร์มไม่เฉยนะครับ
ขณะนี้นะครับแต้มอยู่ที่สิบเอ็ดเท่านะครับสีเขียวเป็นฝ่ายส่ง อ่ะเสิร์ฟอีกสองเทียงเขาเก็บสองแต้ม
เอ้ย
ถามแล้ว
เฮ้ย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 เอาแล้ว ลูกแรกของน้องนกครับ
อ่ามาพี่น้องครับมามาไม่เคลียร์สีเขียวมาเคลียร์ซอยกันอีลูกสุดท้ายขอแก้มนี้ขอแต้มนี้นะ ออกออกเออ เอาวิกันหลอกซะเนาะ
นักนักภาคหลอกแล้ว
อ้าวพี่น้องครับเปลี่ยนทรงสีแดงเป็นฝ่ายส่งนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับสีเขียวนำสิบสามแต้มมาสิบเอ็ดต่อสิบสาม
น้องดาวว่าเห็นหลุม
น้องดาวส่ง
เห็นหลุมแล้ว
เป็นหลุมจังไหนจังไหนสิ
นี่นะลุม
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับสีแดงส่ง
สะพักไม่หงายพี่น้องคิดว่า
เรียกว่าเอ้ย ใส่แว่นตาดำ
สิบสองสิบสาม ออกออกอีหลีได้ลูกเนี่ยออกอีหลีได้เลยเนี่ยออกอีหลีได้เลยเนี่ยขอบคุณหัวหน้ามาร์กนะครับบอกทางสีเขียวบอกว่าออกนะครับ
โอ้ยออกอีหลี
เออ
โอ้ยว่าสิตัว
คันพ่อบอกว่าออกนี่อังกอร์หม่งเอาเดียเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ว่าสิตัวกับตัวไปเลยตัวนี้
อ่าส่งอีกหนึ่งลูกครับเตะแห้งละเตะแห้ง
เห็นหลุมแล้วน้องดาวอะ
ฮึบ
ไม่ได้แล้วไม่ได้โอ๊ตเลย
ได้เพราะอะไรจังไหน
นก
ดี
นกไม่มองอะนก น้องไม่มอง
เอาพี่น้องครับกำลังมั่นเลยตอนนี้ในเกมเสิร์ฟของสีแดงสีเขียวเก็บไปสองแต้มนะครับสกอร์ตอนนี้เท่าไหร่
เออ
สิบห้าต่อสิบสองสีเขียวเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาสามแต้มเฮาเก็บเอาเบิร์ดเลยเด้อไม่ต้องแบ่ง
นกว่าเอ้ยใส่หมวกก็กลัวเจ็บนกว่า
สีเขียวเป็นฝ่ายส่งนะครับสกอร์ตอนนี้สิบหกต่อสิบสองแต้ม
สี่แต้มครับสี่แต้ม
มาสองลูกเข้าตอนนี้ขอเลยเด้อ ในเกมเสิร์ฟนะครับของสีเขียว นานเก็บไปสองแต้มแล้วลูกสุดท้ายเขาห้ามเสียเด้อเสิร์ฟมันตามก็พอแล้ว
สีแดงครับขาว
แค่เสิร์ฟมาเขาก็ได้แต้มแล้วไป
เน้นขาวกับสีแดง
ฮึบ <laughs> โอ้เปอร์เซ็นต์สีเขียวที่สนามมีหลายอยู่เปลี่ยนทรงนะครับสีแดงเป็นฝ่ายทรง สกอร์ สิบแปดต่อสิบสอง อ้าว น้องดาวเบิร์ดแห้งแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับ
สกอร์ตอนนี้สิบเก้าต่อสิบสองถ้าเราเก็บสองแต้มนี้ได้สีเขียวจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
มวนแห้งพี่น้องครับงานเนี่ยมวนแห้ง
อ่าสิบเก้าต่อสิบสอง
ใน ในนกบอกว่าไม่เป็นไรสามร้อยได้หลายคนน้อยอยู่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาจะเสือเอาก็ได้
นี่นกว่าขวดน้อยขวดละหกสิบห้าได้กินอยู่ครับสามขวด
เออ
บ่ต้องฮับบ่ต้องฮับปล่อยเป็นเสิร์ฟลงเลยเอาไปเสิร์ฟเอาอีกสามแต้มเขาชนะพอดี เสียโคตรเสียโคตร เลยเออสีเขียวเป็นฝ่ายได้แต้มนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับ ยี่สิบต่อสิบสามนะครับลูกเดียวเกมสีแดง บ่เกมซ้ำ
โอ้ยบัวขามครับบัวขาม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มุงอย่างเดียว
ลูกเดียวเกมนะครับ ขึ้นขึ้นแท่นแล้วขึ้นแท่นแล้ว
ครับ ไป
การแข่งขันเซปักตะกร้อระหว่างทีมหญิงสีเขียวกับสีแดงนะครับสีเขียวเป็นฝ่ายชนะสองต่อศูนย์เกมนะครับ
ครับ
โอ้สีเขียวเก่งมาก สีเขียวสีแดงอยากเตะกับปลายไส้สีเขียวสีผู้ยิ่งสีเขียวอยากเตะกับปลายไส้สีแดงไปได้เดี๋ยวนี้
เอาอีกทีมหนึ่งลงเลยนะครับทีมหนึ่ง
มาเซปักตะกร้อทีมกระเทยนะครับผมทีมกระเทย
ทีม สาวสอง ครับขอผมยาวครับผมยาวลงได้หมด โอเคเอาครับโอ้น้องก็ได้ครับได้ได้
ระวัง
ผมยาว
โอ้ย
ผมยาวพอละ
พี่น้องเป็น
ผมยาวพอละ
ไม่ใช่ดีก็พอ
มาสีเขียวเข้าสู่ต่อครับ
กัน อยากว่าผมยาว
เออ
ขอพี่ตองริ้วด้วยนะพี่ตองริ้วพี่ลูกน้ำ พี่เจนนะครับ
มาสีเขียวห้องสีแพ้เขาไม่ได้เด้
อ่าครับมาแล้วครับพี่เจนบอกว่าพร้อม
มานะครับพี่น้องครับบัดนี้จะเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อกระเทยระหว่างสีเขียวกับสีแดงนะครับนักกีฬาวอร์มสิบนาทีครับเดี๋ยวให้นักกีฬาวอร์มก่อนเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเกิดเก็บขิ้งร่างกายได้